พิกัดตรีผลสมุฏฐาน คือการจำกัดตัวยาที่มีผลเป็นที่ตั้งสามอย่างคือผลมะตูม ผลยอ ผลผักชีลา สรรพคุณแก้สมุฏฐานแห่งตรีโทษ ซอยขับลมต่างๆ แก้โรคไตพิการ กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมียอมาฝากครับผม ยอมีรสเผ็ดร้อน รากต้มดื่มเป็นยาระบายแก้ปวดเจ็บท้อง รากต้มดื่มเป็นยาระบายแก้ท้องผูกเรื้อรังแก้ปวดท้อง ใช้ใบต้มดื่มซอยบำรุงธาตุแก้ธาตุพิการ ใช้ใบต้มดื่มซอยแก้ไข้ ไข้ปวดหัวตัวร้อน ใช้ใบตำพอกซอยฆ่าเหา แก้ปวดข้อปวดกระดูกปวดเอวครับผม ใช้ใบตำพอกจุดที่เป็นเกาต์ซอยบรรเทาอาการปวด แก้ท้องร่วงในเด็ก ใบต้มผสมเกลืออมบ้วนปากแก้ปวดเหงือกปวดฟันครับผม ใบตำพอกซอยรักษาแผล แผลเรื้อรังครับผม ใช้ใบต้มดื่มแก้กระษัยไตพิการ ต้น ดอก ใช้ปรุงยาเข้าแก้วัณโรคครับผม ผลมีรสเผ็ดร้อน ซอยขับลมในลำไส้ลมนอกลำไส้ครับผม ผลต้มดื่มหรือกินสด ซอยบำรุงธาตุซอยให้เจริญอาหาร ผลต้มดื่มหรือกินสด ซอยขับโลหิตและฤดูสตรี ใช้เป็นยาฟอกโลหิตเฮ็ดให้โลหิตไหลเวียนดีครับผม ผลซอยปรับสมดุลธาตุแก้ร้อนหนาวในสตรีที่อยู่ไฟบ่ได้ครับผม ผลใช้ต้มดื่มหรือว่ากินสดเฮ็ดให้เลือดบริสุทธิ์ครับผมสำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาซอยกดไลค์เป็นกำลังใจ ซอยกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซอยกดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม